อุ๊ยสวยเนาะ
ทริปนี้น้องแอนยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สัมผัสอากาศหนาวๆบนยอดดอยกัน พร้อมๆกับสัมผัสวิถีชีวิตของชนเผ่าม้งแล้วก็กะเหรี่ยงกันที่โครงการหลวงแม่แฮและโครงการหลวงขุนวางค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮค่ะ และนี่ก็คือสตรอเบอรี่ที่ทางโครงการเขาเก็บมาให้ แต่เดี๋ยวแอนจะพาคุณผู้ชมไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆกันที่ไร่เลยค่ะ
โครงการหลวงแห่งนี้นะคะเกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อที่จะพัฒนาการเกษตรแล้วก็ช่วยเหลือชาวเขาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและที่โครงการหลวงแม่แฮแห่งนี้นะคะนับเป็นแหล่งที่มีสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยโดยทางโครงการนะคะเขาจะสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยหันมาปลูกสตรอเบอรี่กันเพื่อที่จะสร้างรายได้ค่ะแต่นะคะเจ้าสตรอเบอรี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแค่สีแดงสดรสอร่อยเพียงอย่างเดียวคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าในความเปรี้ยวอมหวานของเจ้าสตรอเบอรี่สีแดงสดเนี่ยยังมีสรรพคุณเป็นยาอีกด้วยละค่ะเพราะว่านอกจากจะช่วยต้านโรคมะเร็งเป็นยาระบายอ่อนๆแล้วนะคะก็ยังบำรุงผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่งดูอ่อนกว่าวัยแถมไปด้วยอีกต่างหากละค่ะ
บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
หลังจากที่เราได้ทานสตรอเบอรี่สดๆจากไร่กันไปแล้วนะคะจุดหมายต่อไปของเราก็คือศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางค่ะน้องแอนเขาจะพาเราไปเที่ยวไร่ชากันต่อ
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางไร่ชาค่ะหนึ่งในงานส่งเสริมการพัฒนาอาชีพศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางค่ะเดี๋ยววันนี้แอนจะพาคุณผู้ชมไปเก็บใบชามาทำยำยอดชากันค่ะไปเลยค่ะ
การปลูกชาที่ดีเนี่ยต้องปลูกในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปนะคะถึงจะได้ชาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพน้องแอนของเราก็เลยขออาสาเก็บยอดชาไปทำเมนูพิเศษที่หาทานได้เฉพาะในไร่ชาแบบนี้เท่านั้นล่ะค่ะ
วันนี้ขอรับบทเป็นพี่ป้อมค่ะจะมาทำยำยอดชาที่เพิ่งไปเก็บมาให้ทานกันค่ะ รสชาติก็ตามชอบนะคะ ว่าชอบรสแบบไหน และปิดท้ายด้วยมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ เมนูสุขภาพยำยอดชาของเรา นี่
แหมสีสันหน้าตาน่าทานจังเลยนะคะน้องแอน แต่ว่าเรื่องของชาไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ มาถึงแหล่งของชากันทั้งทีเนี่ยก็ต้องลองดื่มชาร้อนๆกันสักถ้วย วันนี้พี่ๆที่โครงการหลวงเขาก็เลยสาธิตวิธีการชงชาแบบอูหลงให้ลองดื่มกันค่ะ โดยเขาจะพิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดกันเป็นพิเศษนะคะอย่างเรื่องของการลวกถ้วยเนี่ยก็ต้องลวกด้วยน้ำร้อนหลายๆครั้งนะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยในเรื่องของความสะอาดแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของรสชาติที่จะทำให้หอมกลมกล่อมด้วยละค่ะ และตามวัฒนธรรมของชาวจีนต้นตำรับนะคะ เขาบอกมาว่าการจะจิบชาเนี่ยก็ต้องจิบกันแบบเสียงดังๆ เพราะว่าจะช่วยให้ได้กลิ่นแล้วก็รสของชาเพิ่มขึ้นด้วยแหละค่ะ ว่าแต่เอ๊ะชาถ้วยนี้นี่จะรสชาติหอมกลมกล่อมขนาดไหนเนี่ยต้องดูน้องแอนเขาเอาเองละค่ะ ปิดท้ายทริปนี้กันนะคะกับบรรยากาศหลังพระอาทิตย์ตกดินท่ามกลางอากาศหนาวๆที่แม่จอนหลวงกับการดื่มชาอูหลงร้อนๆแหมทำให้คลายหนาวขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ